นี่ไม่ต้องใจเย็นสิลูกใจเย็นแม่ยังไม่ได้หยิบของเลย สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ ห้องพักนะครับ
หนาวมากเลยค่ะ
ห้องน้ำนี่อย่างเจ๋งเลย
น้องเมียวมองอะไรเจเจเล่นอวตารว
นี่ ลูกสาวเพิ่งเล่นน้ำเสร็จอาบน้ำจะไปกินข้าวอะอะไรครับ
หนาวอ่ะ
อีอีบอกแล้วเหรอครับ
หนาวมากให้ปรับแอร์ให้ก่อนแอร์น่าจะแรงหนาวใช่ไหมให้ปรับแอร์ให้
เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันนะครับ วันนี้อันนี้เป็นคืนแรก
พ่อนี่หนูกำลังบินกลับเมืองนี่หนูบินกลับเมืองแล้ว
อะไรลูก
นี่หนูบินแล้ว
อ๋อ เล่นเกมอะไรเนี่ย
อวตารเวอร์
อ๋อ
เออห้าองศาเนาะ
อืม
ก็เซฟดี
ไป สอบไปกินข้าวกันนะครับ มุม
พ่อ
ถ่ายรูปเหรอ
ไอ้ดิน้ำหวานเข้าเอารูปไหม
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยกันดิ ไม่เห็นวิวอ่ะ
นี่เป็น นี่มองกล้องหน่อยครับ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ
เอานู้ถ่ายภาพนิ่งอู้
โอ้ ไปแล้ว
วันนี้จะพา
เออข้าว ข้าวมิวไม่ได้แช่เย็นเลย
แต่ห้องมันเย็นอยู่นะ มาเล่นสะพานอะไรนะ
สะพานสะพานแห่งรัก
สะพานหนึ่งหลังใช่ไหม นี่
เขาจะบอกอีกทีว่าเขาได้
นี่ดูดู เรโน่ เล่นเกมจัง
ทำไม
นี่ดูนะครับ
อันนี้ดีกว่า
สวยงามมากสะพาน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ Centara ค่ะศรีราชา
ลูกชาย โอ้ดูพระอาทิตย์ตก ภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับที่ ที่โรงแรม Centara พระอาทิตย์ตก มีโต๊ะนั่งให้ ทานอาหารกัน แล้วเดินไปสุดสะพานกันเลยนะครับ บรรยากาศทะเลตอน ตอนพบค่ำนะครับเป็นอย่างนี้ <laughs> มีเสียงเด็กด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ อะไรครับ ลูกชายร้องอีกแล้ว <laughs> มาคราวนี้งอแงนิดนึง นางสาวไทยชลบุรีคืออะไรเอ่ย นี่นะครับมีป้าย
ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
<laughs> มีเด็กมาวิ่งเล่นข้างๆ เดินมาสุดปลายสะพานแล้วนะครับ ช่วงหัวค่ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันจะพามาดูอีกนะครับ บรรยากาศ สะพานนี้เหมือนมีแสงมันวิ่งไล่ตามโครงสร้างนะครับ อะไรลูกบ่นอะไรครับมิว